ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาดูแปลงหญ้าเนเปียของป่าลานฟาร์มนะครับ แปลงนี้นะครับ สี่เดือนแล้วนะครับอันนี้สี่เดือนแปลงนี้สามเดือน อันนี้สามเดือนแล้ว นะครับป่าลานฟาร์มเนี่ยเราปลูกหญ้าทั้งหมดสามสายพันธุ์นะมีหญ้าเนเปียแปลงนี้แปดไร่นะครับ หญ้ากินนีแปลงโน้นอีก อ่าสี่ไร่หญ้าขนอีกแปดไร่นะครับหญ้าตัดสดของเราเนี่ยจะมีให้วัวกินทั้งทั้งปีนะครับประมาณยี่สิบไร่หมุนเวียนกันทั้งปี นะครับแต่ปัญหาที่พบก็คือหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับกว่าจะถึงคิวเข้ามาตัดเขาเนี่ย ต้องใช้เวลาถึงสามถึงสี่เดือนกว่าจะถึงคิวนั้นหญ้าเนเปียก็จะมีอายุค่อนข้างจะ มากไปหน่อย นะแปลงนี้สี่เดือนเนี่ยเริ่มออกดอกแล้วนะครับ นะแปลงนี้ยังไม่ออกดอกเพราะได้ประมาณสามเดือน นะ ตัดแล้วเนี่ยเอาไปให้งัวกินนะเราใช้ single crop เนี่ยนะครับก็จะเหลือในในรางจำนวนมากงัวกินแต่ใบ ต้นก็จะเหลือเยอะแยะเลยนะแต่ละวันนะก็จะสูญเสียเยอะดังนั้นป่าลานฟาร์มแล้วก็มีวิธีการแก้ไขก็คือ ทำยังไงหญ้าเราที่มีอยู่จำกัดเนี่ยนะครับถึงจะพอกินแล้วกินได้หมดนะแล้วก็ มาทำเป็นหญ้าหมักคุณภาพสูง นะครับหญ้าหมักที่ทั่วๆไปที่เขาทำกันเนี่ยนะครับที่เขาขายในท้องตลาดถ้าเป็นหญ้าเนเปียเนี่ย นะกระสอบนึงประมาณเอ่อสี่สิบบาท แต่ว่าคุณภาพจะไม่ได้นะครับวัวกินเหลือกลิ่นก็ไม่โอเค นะครับนั้นป่าลานฟาร์มเราจึงมีวิธีการใหม่ๆนะที่จะเพิ่มคุณภาพของหญ้าเนเปียนะทีนี้การทำหญ้าเนเปียหมักคุณภาพสูงเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่หลาย หลายอย่างด้วยกันอันแรกเลยเรื่องของความชื้นนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะทำหญ้าเนเปียคือช่วงประมาณนี้นะครับดินจะแห้งพอดินแห้งเนี่ยความชื้นเขาจะไม่สูงมาก ถ้าเราทำช่วงหน้าฝนความชื้นจะสูงมากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่โอเคแล้วเวลาทำเนี่ยมันก็จะจะเน่านะความชื้นสูงถ้าช่วงนี้ความชื้นเขาจะอยู่ประมาณทัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นช่วงที่เหมาะสม แต่ปัญหาก็คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับหญ้าก็จะมีน้อยหน่อยซึ่งเป็นข้อจำกัดในการทำหญ้าหมักนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ช่วงหน้าฝนแล้วก็พยายามตัดในช่วงที่ฝนฝนไม่ชุกนะครับตัดทำหมักไว้ช่วงนี้แล้วก็ทำได้ตลอด นะ เรื่องของคุณภาพของหญ้าหญ้าเนเปียหมักเนี่ยนะครับเรื่องของความชื้นอยู่ที่ต้องอยู่ที่ประมาณสักหกสิบห้าไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นเนี่ย มันจะส่งผลถึงเรื่องของคุณภาพหญ้าถ้ามีความชื้นสูงหญ้าก็จะเน่า ถ้ามีความชื้นต่ำการอัดก็จะไม่แน่นพออัดไม่แน่นเนี่ยจะเกิดความร้อนในในในถังหมัก นะก็จะทำให้มีเชื้อราเกิดขึ้นคุณภาพหญ้าก็จะต่ำ นอกจากนั้น เรื่องของ ประเด็นที่สองเรื่องของปัจจัยเนี่ยก็จะเป็น คาร์โบไฮเดรตที่ละลายน้ำได้ นะเช่นพวกที่เขาใช้นิยมใช้ก็จะเป็นกากน้ำตาลนะซึ่งจะเป็นแหล่งอาหารให้กับจุลินทรีย์ ที่ผลิตกรดแลคติก นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ การอัดแน่นนะวิธีการหมักการอัดการไล่อากาศของของคนทำนะถ้าเราไล่อากาศไม่หมดก็จะเกิดความเกิดความร้อนในในในถุงหมักหรือว่าในในถังหมัก นะก็จะทำให้ พวกเชื้อราพวกแบคทีเรียที่ทนอากาศ ทนความร้อนได้เนี่ยผลิตกรดบิวทิริกนะจะทำให้หญ้าคุณภาพต่ำได้ อีกปัจจัยหนึ่งก็แบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติกนะฮะ คุณภาพหญ้าหมักจะดีไม่ดีนั้นอยู่ที่ แบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติกนะครับจะเร็วหรือช้า นะเพราะว่ากรดแลคติกนั้นจะรักษาคุณภาพหญ้าหมัก ได้ดีได้ดี นะครับถ้าเราใช้ได้เวลาในการหมักนาน นะก็จะทำให้การสูญเสียโภชนะสูงแต่ถ้ากระบวนการหมักที่เสร็จสิ้นไวก็จะทำให้โภชนะนั้นคงเหลืออยู่เยอะนะครับฉะนั้นกรดแลคติกนั้นจะเป็นตัวที่รักษาคุณภาพของหญ้าหมัก นะ แบคทีเรียที่เราใช้จะเป็นกลุ่มของแลคโตบาซิลลัสนะครับซึ่งก็มีขายในมหาลัยหลายๆมหาลัยก็มีขายกันอยู่นะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างแพง ทางป่าลานฟาร์มนั้นเราผลิตขึ้นมาเองโดยใช้ แลคโตบาซิลลัสที่อยู่ในนมเปรี้ยวเช่นในยาคูในแลค ใน วิทาเก้นในดีไลท์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามาหมักขยายจำนวนนะครับแล้วก็เติมลงไปในในถังหญ้าหมักนะครับซึ่งจะทำให้กระบวนการหมักนั้นสั้นลง นะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นี้เราสามารถที่จะเปิดใช้ได้แล้วนะ พี เอช อยู่ที่ประมาณเอ่อ สี่จุดห้า แต่ถ้าหมักประมาณสองสัปดาห์เนี่ย พี เอช ก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง นะก็ถือว่าเป็นหญ้าหมักที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความน่ากินวัวกินได้หมดเลยนะครับสีก็สวยนะครับซึ่งแตกต่างจากที่เกษตรกรทำขายทั่วๆไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณภาพค่อนข้างต่ำ นะครับอันนี้วิธีการทำหญ้าหมักนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตามมาเลยครับ
ขั้นตอนแรกจะต้องเตรียมกรดแลคติกไว้ก่อนประมาณหนึ่งเดือนนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เราเตรียมไว้ทำหญ้าหมักนะครับ วิธีการ ทำกรดแลคติกก็ นมดิบ สิบกิโลนะครับนมดิบเนี่ยอาจจะได้มาจากที่เราไปซื้อสหกรณ์มาหรือว่าน้ำนมเหลืองที่เหลือจาก ลูกวัวกินนะครับ น้ำสะอาดห้ากิโล ผสมกับ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะครับ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ เอาไปเทใส่ในถัง น้ำนมดิบนะครับสัดส่วนในการใช้น้ำนมดิบสองกิโล น้ำตาลทรายละลายน้ำหนึ่งกิโล หลังจาก เทผสมกันแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติม นมเปรี้ยว เป็นนมเปรี้ยวที่มี จุลินทรีย์มีชีวิตนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้ เจ็ดร้อยซีซี หนึ่งขวดนะครับ ดังนั้นก็คนให้เข้ากัน หลังจากคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ในที่ร่ม ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้ เมื่อครบหนึ่งเดือนจะเปิดดูก็จะพบว่า ชั้นบนก็จะเป็นชั้นของไขมัน ชั้นกลางๆจะเป็นน้ำใสๆนี่นะครับจะเป็นน้ำใสๆชั้นล่างจะเป็นเนื้อนมส่วนชั้นบนเนี่ยเราก็เอามาผสมอาหารให้วัวกินได้หรือจะไปใช้เป็นปุ๋ย ใส่พืชก็ได้นะครับ อันนี้เป็นกรดแลคติกที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ขวดไว้เพื่อสะดวกในการใช้ การหั่น หญ้า เนเปียจะต้องมีความยาวประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ ถึงจะพอเหมาะถ้า ความชื้นสูงเกินไปอย่างนี้ความชื้นจะพอดีนะครับคลายออกมาแล้วจะทรงตัวอย่างนี้ก็ แสดงว่ามีความชื้นน้อยเกินไป นะ วิธีการทำหญ้าหมักก็ต้องเตรียมหัวเชื้อกรดแลคติกก่อนนะครับใช้กรดแลคติก หนึ่งจุดห้า ลิตรผสมน้ำ ห้า ลิตร นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงอีก หนึ่งกิโล ผสมให้เข้ากัน อันนี้เราเตรียมไว้สำหรับ ชุดนี้เราจะ ใช้ได้ หญ้าหมักได้หกร้อยกิโลนะครับ หกร้อยกิโลใช้ในอัตราส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราก็ตัก หญ้าเนเปียใส่ถังนะเต็มถังแล้วก็ขึ้น เหยียบไล่อากาศให้หมดนะครับไล่อากาศให้หมดไล่ให้มากที่สุดนะครับ ไล่เสร็จแล้วก็ยุบไปประมาณครึ่งถังแล้วก็จะพ่น หัวเชื้อกรดแลคติกนะครับ พอพ่นเสร็จแล้วเราก็เติม หญ้าเนเปียใส่อีกนะครับอีกชั้นหนึ่ง นะเราจะใช้อัตราส่วนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่นให้ทั่วๆนะครับ นะ ทำทั้งหมดสองชั้นนะครับทำทั้งหมดสองชั้น เหยียบให้แน่นนะครับไล่อากาศออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝา นะล็อกฝาให้แน่นแบบนี้นะครับ หญ้าหมักที่มีคุณภาพดีจะต้อง มีกลิ่นหอม คล้ายกลิ่นผลไม้นะครับมีสีเขียวอมสีเหลืองหรือสีกากีแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของหญ้าหมักที่ดีมี พี เอช อยู่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดสอง นะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าหมักที่มีคุณภาพต่ำนะเมื่อเราเปิดมาแล้วก็จะ มีสีดำ นะมีสีดำลักษณะนี้นะครับเป็นหญ้าที่มีคุณภาพต่ำ นะมีสีดำ หรือว่ามีสีน้ำตาลเข้มนะครับมีกลิ่นเหม็นเป็นลักษณะของหญ้าหมักที่มีคุณภาพต่ำ นะครับถ้าใครสนใจที่จะทำหญ้าหมักคุณภาพสูงนะโทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หก นะครับ